เรามาชม ความ เรียบร้อย แล้วก็ หนุ่มๆเขาก็มาช่วยกัน ต้นหนึ่งได้ประมาณกิโล เหลืออยู่หัวใหญ่หัวเล็ก
ประมาณโลนี้มั้งโลกว่า
โลกว่าก็เท่าไหร่
ประมาณ2 บาท
2 บาทกว่า
ไม่ได้ไปส่งครับผม
ส่งไกลไหม
ไกลครับหนูส่งบ้าน
เขามารับหรือว่าไง
แสดงว่าเราทยอยส่งได้
เราไปส่งครับผม
อ๋อแล้วไปส่ง
ก็เอาอีกไหม
อ๋อ
อ๋อคันนี้
ทยอยขุดไปส่งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอออย่างนี้ดีเนาะ มันก็ไม่เสียหายไม่แห้ง
ดี นี่คือที่เรา ขุดมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ โอ้ดีจังเลย
แนนเปลี่ยนใจไม่ได้นะแต่ทุกวันนี้เราพี่แล้วนะ
อย่างนี้ได้เป็นพัน หลายพันโลนะ
รับปากแม่แล้วบอกไว้ด้วย เมื่อวานก็ไปขายได้แค่เงินพันกว่าบาท
พันกว่าบาท คือไอโซนนี้ที่เราเอา แท้งเทิงอะไรมาลงอ่ะจัดการก่อนที่เหลือนี่เก็บไว้ก่อนก็ได้
ก็ไม่เก็บหรอกครับจะทยอยออกเพราะเอาไว้มันก็ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ก็พยายามทยอยออก
อ๋อ
เพื่อจะปลูกอะไรก็ปลูกไว้
เดี๋ยว
ตอนนี้เรามีน้ำเราไม่ต้องไปยุ่งกับตาแสวงไม่ยุ่ง
จ้ะไม่ยุ่งแล้ว <laughs> ไม่รบกวนกันแล้ว
วันนั้นโทรบอกผมให้ตัดไฟเนาะผมก็โอ้ ผมก็ไม่ไลน์ผมมีปัญหามันไลน์ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้บอก วันนี้ก็ตัด
พี่ไลน์ไปบอกแกบอกว่า ยังใช้งานอยู่ตาเดี๋ยวช่วยค่าไฟไม่ต้องห่วง แกยังไม่อ่านเลย ไอ้นี่ต้นอะไรต้นมะดูป่ะ
เดียวครับ
อ๋อใครโชะใคร
ไม่ไม่ บ้านผมเรียกไม้ตีนนก
ฮะ
ไม้ตีนนก
นั่นแหละ
ที่มีลูกมันมีลูกเล็กๆแล้วก็นกอะไรไปกิน
นั่นแหละนั่นแหละเห็นวันนั้นโยมทวินเขาบอกว่า ต้นคลายโชเรือ
โอ้ไคโชตรงต้นนั้นครับผม
ต้นข้างล่างเหรอ
ใช่ครับผมที่คู่กันเลยครับต้นข้างล่าง
อ๋ออ๋อ
อันนี้คันมากไปนั่งไม่ได้เหรอครับ
เห็นว่าเดี๋ยวจะเอาออกเนาะ เดี๋ยวจะเอาออก
ก็ถ้าโซลาร์เซลล์นี้มันก็ต้องออกถ้าไปตัดกิ่งผมคิดว่าเดี๋ยวก็ตัดเรื่อยๆต่อไปก็มันจะหักใส่ไอ้นั่นก็แตกก็จบ
อ๋อมันจะหาคนขึ้นไปตัดยาก หักใส่ไอ้ตัวที่ปั๊มใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่หักใส่ไอ้แผงมาเลยเวลาลมแรงๆกิ่งมันไปทั่วเลยครับ
อ๋อ
มันไม่นี่เอาออกก็ดีครับเนี่ยผม
เดี๋ยวโยมหลอดเขาจะมาจัดการให้
แค่เมื่อวานเนี่ยผมก็ บอกตลอดอยู่
ว่า
ถ้ามาตัดก็ไม่แล้วหรอกครับว่าหน่อยมันก็มีแต่เอาต้นออก
เหรอเห็นว่าจะเอาแมคโครมาใส่ ดันหรือยังไงไม่รู้นะ ไอ้
ตัดกิ่งก่อนแล้วก็ค่อยดึง
ตัด ค่อยดึงใช่ไหม
ไถดึง
เอาให้ได้สักหลายๆหมื่น <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้หน่อย คือทอดอยู่ดิ อุตส่าห์
ไม่เหมือนตอนบวชว่า
มา <laughs> ทำไม ผอมใช่ไหม นี่ตอนนี้แทงน้ำนี่ เรายาแนวยาอะไรได้ไหม อ๋อนี่ อ้าวสวัสดีครับตาสวัสดีครับตาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ดุมๆมาคิดถึงตาจริงๆ
คะ
ถือให้หน่อย คือทอดตาอยู่แหม มาเมื่อวานไม่ได้เจอโอ้นึกว่าตา
เห็นอยู่แต่มีธุระ
ไปใส่นอ
ไปหาแม่เฒ่าแล้ว
หาจ้ะ
ไปหาแม่เฒ่าเห็นตัว
ตอนตาหน่อยสิ
แม่เฒ่า
คือทอดอยู่นะ
ค่อยอยู่กันหน่อย
จะให้ตาเป็น เท่าแก่ใหญ่อยู่ที่นี่แหละ
ไม่ได้หรอกเนี่ยเฒ่าแก่ใหญ่
อันนี้ที่จะเตรียมวางสองแท่งใช่ไหม
เป็นผู้บงการ
ไอ้วางสองแท่งเนาะ ได้ ก็บอกญาติโยมนะถ้าใครจะมาร่วมบุญ ได้เลย ค่าท่อน้ำเนี่ย ค่าท่อปลาเนี่ย 95,000 แล้วก็เดี๋ยว
ค่าขุดค่าท่อค่าน้ำรวม 95,000
ที่จริงมันมากกว่านั้นแต่ว่า ท่าน คุณ ทำเสร็จ ก็เลยเหลืออยู่ 95,000 เดี๋ยวจะแซวแกว่าถ้า 90,000 ถ้วนๆซะเนาะ จะได้เอาเงินมาช่วยตรงนี้มาทำให้พวกนี้นี่ เนี่ยเดี๋ยวรอเนี่ย รอเข้ามาแล้วผู้ใหญ่ตัวนี้มันจะโปกยาตรงยาแนวไม่ได้หรอ พอเดี๋ยวใส่ตรงนี้ให้มันเต็มแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้นะ
มันหมดอายุแล้วหมดอายุ
ถามข้างใน แล้วก็ถามข้างนอกอีก
ฉาบข้างในฉาบข้างนอกซื้อใหม่ได้เลย
คนอยากยากนะ
เนาะ
ชาวบ้าน
มันจะนี่หน่อยนะ
จะขึ้นทำไมคะ เดี๋ยวหล่นใส่ขา
ใช้ได้ใช้ได้ มันก็ยังพอถ้าพูดถึงน้ำมัน พอมันใส่นี่เต็มแล้วเราค่อยมาใส่นี่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ปลูกสวนไงคุยกันกับ เนี่ย เมื่อเช้าบอกกับพระอาจารย์แล้ว ว่า หนุ่มผู้ช่วยผู้ใหญ่ จะบวช เดี๋ยว
เดี๋ยวนิดนึงเรื่องแบบของเขาวัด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 เดียว
สองอันใส่พอดีใช่ไหมผู้ใหญ่
ใช่ครับในกำนัน
ไปดูต้นโพเนี่ยต้นโพเราได้ขนาดไหนนะ เดี๋ยวเอากล้องไปถ่ายให้ญาติโยมได้ดูหน่อยต้นโพ ต้นโพต้นไทร มาที่นี่แล้วมาสวนธรรมแล้วก็เจอญาติโยมผู้มีอุปการะคุณ ช่วยเหลือเกื้อกูลพระพุทธศาสนาเนี่ย มาช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไทรต้นโพหน่อย
เดี๋ยวพ่อใหญ่
โอ้